ไม่ใช่เวลากรีดอ่ะ ไม่ใช่ ตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้เอามาตรงนี้ไม่ใช่อย่างนั้นมึงดูกรีดแล้วมันต้องกรีดอย่างนี้เลย กรีดอย่างนี้อ่ะ
เอาไป
ไอ้เหี้ยมันมาอย่างนี้
ไถเหรอ ไถหวีอ่ะ
มาอย่างนี้เอาตรงนี้มาด้วยไอ้เหี้ย สมมติว่าจะเอาแนวนี้ใช่ไหมเอาตรงนี้มาด้วยไอ้เหี้ยมันก็ไม่เท่ากันนะเด้ ตรงนี้ก็บางนะเด้ มันกรีดก็ต้องกรีดเป็นแนวอย่างนี้เด้ ข้างหน้ามาก่อน
อ่าพี่ชาวหาผมดู
แล้วค่อยไล่ไปข้างหลัง
เดี๋ยวพอไปถึงบ้านเบส
เอานี่เอาใกล้ข้างหน้าใกล้ข้างหน้า
พอถึงบ้านเบสบอก
เอา
แม่
เดี๋ยว
ผมไม่ไหวแล้วแม่ แม่โอนไปตังค์ให้หนูหน่อย
เอาแนวยาวก่อนดิเอา เสียงนี้ใช่ไหม ไป
หมอต้องยกขืนไปนิดหน่อยใช่ไหม
ยังไม่ต้องปล่อยยังไม่ต้องปล่อยนะยังไม่ต้องปล่อยนะ
มันลงมา ให้เป็นไกด์ไลน์ใช่ไหมล่ะ
ยังไม่ต้องปล่อยนะ
มาดูสิ มันเชื่อมไหมล่ะ
แล้วก็กลางนะกลาง
อ๋อได้เท่าองศากลมกลมลงมา เรียงตัวเรียงใจกัน
ปึ๊บ ข้างหน้าไว้ก่อน
เนี่ยปล่อยหน้ามันนะปล่อยหน้า
ข้างหน้าไว้ก่อน ปึ๊บ มาดู มันยาวไหม เราต้องตัด ปกตามนิ้วเนี่ย ตามนิ้วเนี่ย
องศากลมนี้ไงเข้าใจป่ะ
ตามนิ้วเนี่ย
เข้าใจป่ะ อย่างเงี้ย ลูกโป่งลูกโป่ง โป่งรู้นะ เดี๋ยวกูจะดูว่ามึงตัดออกมาเป็นลูกโป่งหรือลูกกระโปง
ก็ไล่ข้างหลัง
ได้
แต่แห้งๆเนี่ยจะ texture ละ แห้งๆเนี่ยจะ texture ละ texture เอาปลายให้มันแหลมละ
กูรู้มันซอยสองครั้งแล้วเนี่ย
ไว้ให้ปลายมันแหลมละ
หนึ่งพันปลายแล้ว
เฉียงอ่ะ ผมมันจะออกมาสวยกว่า จะออกมาสวย
รู้ว่าจำเมื่อนาทีพยายามปรับนะพี่นะ
ถ้าเราได้โครงสร้างแล้วนะเราก็ ค่อยมาพอย
ปลายอ๋อ
มันจะออกมาสวยกว่า แล้วก็ไล่มาข้างหลัง ขยับมาข้างหลัง
อ๋อตัดเปียกก่อน
เดี๋ยวก็ได้แบบตรงนะ
ตรงกลางแล้วก็ซ้ายขวาเป่าเสร็จปุ๊บ ซอยแห้ง ใช่ไหมจากนั้น มาเก็บปลายสามครั้งอ่ะ
ปลายจะแหลม มันจะคิ้วกว่ามันจะสวยกว่าปลายแหลมๆกับปลายทื่อๆ ตัดแบบทื่อๆอย่างเงี้ยกับตัดแบบให้มันเฉียงอย่างเงี้ย เฉียงสวยกว่ามันจะออกมาสวยกว่า ปลายมันสวยกว่า
มีเสียงในใจ เห็นตลกอย่างเงี้ยเนี่ยไล่ออกจริงนะไรอยู่เลย เห็นพวกแบบ อยู่กับเสือ อย่างนะ
พอจะเข้าใจไหม
พยายามปรับพยายามนี่นะ
เบสเอาข้างนี้เบสเอาข้างนี้อ่ะ
เหนื่อยจริงๆเลยยังไม่เสร็จไม่สิ้นไอ้เบสมึงพยายามทำไม่ได้ไอ้เหี้ยกูเก็บมานั่งนาน อันนี้คือเริ่มจากไหน ซอยแห้งใช่ไหมเมื่อกี้ซอยเปียกเอาซอยแห้งซอยแห้ง ไม่ต้องฉีดละซอยแห้งไป
ก็เริ่มจากแนวขวางเนี่ยแนวขวาง ดันไปเอาข้างๆดันไปข้างๆ
ต้องดันขึ้นไปเรื่อยดันขึ้นไปเรื่อยนี่เหรอ
เข้าลึกไปเอาไปปลายเอง ให้มันเชื่อมกันหมดอ่ะอย่าลอยดิลอยอ่ะลอยตลอดเลยอ่ะ ลอยตลอดเลยอ่ะ ได้ได้
เข้าไปเชื่อมตรงกลางใช่ไหม
ไปข้างๆเลยไปเชื่อมกัน ลอยตลอด อย่าเอาออกเยอะเพราะว่ามัน เราตัดเปียกมันได้แล้วงานกรอบอ่ะ เดี๋ยวถ้าเราตัดแห้งแล้วไปเอาออกอีกอ่ะก็ยิ่งสั้นลงไปอีกดิ
เฮ้ยอันนี้ texture เว้ยเหมือนนั่นเลยเหมือนนั่นแหละที่ว่าปลายอ่ะเลยปลายยังทำปลายแบบเนี้ย
เริ่มไป
ปลายพันฟ้า แต่กรอบทรงเดี๋ยวพี่ดูเหมือนกันว่ากรอบทรงมันได้ไหม
เริ่มจากข้างหน้าไป เดี๋ยวเข้าไปเยอะเอาหวีกรีดมาก่อนเอาหวีอ่ะกรีดก่อนให้มันเป็นเรียงกันเรียงตัวกันก่อน อย่าให้มันทับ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 แล้วสับปุ๊บผ่านเลย เอาหวีเกี่ยวมาก่อน เอาหวีเกี่ยวมาก่อนเกี่ยว ใช่ใช่
ถ่ายละเอียดเอาคนหยาบมาตัดละเอียด
แทง
โอ้ยเข้ามือ
ประมาณเซนหนึ่ง
มันต้องเปลี่ยนสไตล์แบบนี้แหละเนี่ย เงียบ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  มันมีงานออกมานี่ไงมันดูด้วย
เอาหวีเกี่ยวไหมอ่ะ
เดี๋ยวแล้ว
พัฒนา แล้วปกติเคยสอนเบสจังวะเคยสอนในหนองมิตรใช่ไหม
ไม่เอา
มันลืมแล้วก็ได้มันขี้ลืมตอนนั้นมันติดยาอยู่ ตอนนี้มันเป็นผู้เป็นคนแล้วเดี๋ยวลองดู